เฮดอทุกคนมาพาดูเตยเหมาสวนนะคะ จะบอกเลยว่า private มาก เหมา สวนทั้งหมด คนเดียว โอ้โห ต้องยืดอย่างนี้ <laughs> นี่จะพาดูนะคะทุกคนวันนี้โอ้โห มากับซอสไม่ไหวเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณซอสสิริการ <laughs> ขอบคุณซอสสิริการที่พามานะคะ เขาเรียกว่าอะไร มาถึงปุ๊บทุกคน พอจอดรถปุ๊บ เวลาก็คือ 111 บ่ายโมง 11 นาทีใช่ปะพอเมื่อกี้จะไลฟ์ใช่ปะเห็นเวลามันขึ้น 1331 นี่ โอ้โห จะพาดูว่า เหมา สวนทั้งหมด นะคะ อยากให้ทุกคนเห็นวิวตรงนั้นนะ นี่ ดูวิวตรงนั้น อุ้ยมองเห็นปะล่ะทุกคน นี่ ภูเขาจ้า โอ้โห พระนี่ สวยไม่ไหวอะดูความสวยของหน้าไปก่อนนะคะ นี่ ที่เหมาทั้งหมดเลยนะทุกคน สวยไม่ไหว อยากพาดู อะไรนะ สวยมากค่ะใช่ไหมคุณดาวน่ารักมากพลังงานเดียวกันไม่ไหวเลยนะเราเนาะนี่ค่ะดู นี่นะคะ ถ่ายรูปถ่ายรูป นะคะถ่ายรูป <laughs> ถ่ายรูปไม่ไหวพาเหมาสวนนะนี่ แต่ว่าอันนี้หันหน้าหาแดดก็จะแบบว่า อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป <laughs> แบบ เนี่ย อ่ะถ่ายรูป ดูดิทุกคน เหมาแบบ ไม่มีใครอ่ะ มีแค่เราอ่ะทุกคนคิดดู มีแค่เราอ่ะเดี๋ยวพาเสยดูดอกไม้นะคะ เสยดู ดอกไม้ แทนแทนอ่ะดูภูเขาดูภูเขา ดูความมั่งคั่งเหลือเฟือของโลกใบนี้อันนี้มันต้นอะไร เหมือนในเทพนิยายเลยทุกคน สวยค่ะใช่ไหมคุณกนกวรรณสวยสุดๆแต่แดดไม่ไหวหาทางออกก่อนตอนเนี้ย <laughs> หาทางออกจากสวนตรงนี้คือ เนี่ยแหละเนาะก็ขอบคุณใช่ไหมทุกคนขอบคุณหุย ต้นนี้สวยจัง เดี๋ยวจะให้ดูต้นนี้ทุกคน เนี่ย ดูดิต้นอะไรอ่ะทำไมสวยจัง เนี่ย สวยปะ กำลังดูที่เที่ยวโซนริมน้ำสระบุรีก็เจอไลฟ์คุณตัวเองแต่อ้าว จริงปะเนี่ยคุณดาว อะไรกันเนี่ยไม่อยากจะเชื่อ อะไรกันเนี่ยอะไรกัน โอ้โหหนึ่งเดียวกันไม่ไหวเลยนะเนี่ยหนึ่งเดียวกันอยู่ในแปลว่าเราอยู่พื้นที่เดียวกันเนาะเนี่ยนะทุกคน สุดยอดเลยอ่ะต้องขอบคุณเขาสร้างมาให้เราเนาะทุกคนเคยเห็นแต่ในหนังอ่ะเนี่ย แบบสวนพวกแบบเนี้ยเคยเห็นแต่ในหนังพวกหนังฝรั่งอ่ะจะชอบดูเตยจะชอบดูพวกหนังแบบ หนังประมาณแบบว่าหนังเจ้าหญิงอ่ะทุกคนคือเตยจะเป็นคนเวลาดูหนังใช่ไหมจะชอบหนังที่ ภาพสวยอันดับแรกเลยนะภาพต้องสวย production ต้องดีถ้าภาพไม่สวยแบบภาพมืดๆเนี่ย ดูไม่ได้จริงๆนะ อย่าเป็นเหมือนไลท์เตยนะไลท์เตยนี่คือไลท์แบบหน้ามืดๆอ่ะ <laughs> อุ้ย แล้วฝูงนกแบบ ทุกคนดูดิ มันทำไมมัน well-being ขนาดนี้อ่ะแล้วนี่ก็ คือต้องขอบคุณนะ ขอบคุณเขาที่ สร้างมาให้เราอ่ะเนี่ย ทุกคนดูทุกสรรพสิ่งสร้างมาให้เราหมดแล้ว ไม่ต้องจ้างคนสวนเองไม่ต้องปลูกหญ้าเองไม่ต้องลงดินเองไม่ต้องซื้อต้นไม้มาเอง เขาสร้างให้เราหมดแล้ว เราแค่ เอากายมาเสพทุกคนมูลค่ามันเท่าไหร่ เอาแค่ต้นเนี้ยต้นเดียวเนี่ย แค่ต้นนี้ต้นเดียวเนี่ยไปซื้อเองก็คือ โอ้โหไม่รู้เท่าไหร่แล้วอันนี้แบบ มันมั่งคั่งขนาดไหนทุกคนคิดดูดิ สิ่งที่แบบทุกสรรพสิ่งเขาสร้างมาให้เราอ่ะ มันโคตรเหลือเฟือเราทุกคนเตยเห็นห้องน้ำทุกคนดูห้องน้ำ คือ เนี่ยมีความปลูกเถาวัลย์คุมห้องน้ำอ่ะ มันเหมือนที่เราแบบเคยดูรูปเอาไว้อ่ะ มันเหมือนที่เราแบบ เคยดูรูปเอาไว้อ่ะทุกคนดูในรูปในอะไรพวกแบบชอบดูภาพแบบ Pinterest ดูอะไรอย่างเงี้ย ตาเราได้มาเห็นว่ามันมีอยู่จริงอ่ะทุกคนเนี่ยแหละเนาะเวลาที่เราแบบ เวลาจะเสพสื่อเสพอะไรนะทุกคนนี่อ่ะดู กังหัน <laughs> ดู เพื่อนะคะเวลาจะเสพสื่อเสพอะไรนะทุกคนมันเข้าประสบการณ์เราหมดเลย มันเข้าประสบการณ์เราทั้งหมดอะ ทุกอย่างที่เราเสพเนี่ย มันเกิดขึ้นแล้ว เหมือนอะไรที่เราแบบ ไปให้ความสนใจกับมันซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆมันก็จะเข้ามาในโลกของเรา confirm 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 แล้วแต่ว่าเราอะ อยากจะไปขยี้จุดไหนอยากจะไปอยู่จุดไหนอยากจะให้มันมา confirm อะไรเรานะทุกคน จะไป confirm ในด้านไพศาลหรือจะโอ้ โหตรงนี้สวยมากทุกคนอ่ะให้ดูวิวนี่ ทุกคนดูภูเขา และท้องฟ้า และทุกคนดูตรงหน้าเตย ไพศาลปะด่ะเนี่ย โอ้ย เหมือนแบบ ที่เคยฝันน่ะเพราะมันจะเป็นทางเดินแล้วตรงไปในป่าแบบนี้ทุกคนเตยเคยฝันเนาะ ก็ไม่เชิงว่าฝันจินตนาการคิดภาพเอาละกัน แบบว่ามันจะเป็นแบบเหมือนมีต้นไม้อยู่สองข้างทางอะแล้วเราเดินไปตรงทางเนี้ย เตยก็คือเป็นบ้าไปแล้ว <laughs> เป็นบ้าไปแล้วนะคะหุย หู ภูเขาสวยมากอยาก พาดูภูเขาอีกแล้ว เนี่ย เห็นภูเขาไหม สวนเอ้ย คุณน้ำหนึ่งอะเฉลยเฉยเลย <laughs> เฉลยเฉยเลยอะความลับแตก ทำไมมันสวยอย่างนี้ทุกคน เนาะ โอ้โหอะ <laughs> เนี่ยแหละสิ่งที่เราแบบ เห็นมันซ้ำๆอ่ะเนาะทุกคนแค่แบบดูมันซ้ำๆผ่านหน้าน่ะ เราก็ได้รับ เราก็เหมือนเขาจัดเรียงมาให้เลย เราก็เห็นคุณค่าในสิ่งที่ได้รับนะคะ นะ ทุกคน ทุกคนอยากอยู่ตรงไหน อยากอยู่ที่ความไพศาลง่ายๆสบายๆหรือว่าอยากอยู่ในพื้นที่ที่เป็น แต้วแนวทุกคนเห็นฝูงนกไหม ดูฝูงนกเห็นไหมก่อน เตยมองไม่เห็นจอโทรศัพท์อะสวยมากเลยใช่ปะ นี่ นี่ <laughs> เนี่ยแหละทุกคน ทุกอย่างสร้างไว้ให้เราหมดแล้ว แล้วก็ private ด้วยเห็นปะมานี่ใคร เหมาร้านคนเดียวเลยจ้ะเหมาร้านยืนตากแดดอยู่คนเดียว <laughs> ทุกอย่างเขาสร้างมาให้เราหมดแล้วเรา appreciate นะเห็นไหม มันทุกอย่างมันมีพร้อมมันมีมาให้เราหมดแล้วมันมีพร้อมมาหมดแล้ว นี่อันนี้คำพี่อ้อบอกเนาะ เหมือนเราเป็นลูกใช่ไหมเกิดมา แล้วมีพ่อแม่ พ่อแม่ก็ สวยมากเลย อู้ <laughs> เหมาร้านไม่ไหว private โคตรๆนะคะ มาด้าดอ ไปไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็คือ กินแต่ส้มตำแม่ เบิ่งเนี่ย เฮ้ยอันนี้หน้าตามันเหมือนส้มตำที่เราตำเลยเธอ นี่ ไปที่ไหนก็คือกินแต่ส้มตำแม่ <laughs> ดูมังสวิรัติไม่ไหว ปังปะด่ะ นะทุกคนโอเคเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะคะ นะกินข้าวก่อนนะคะทุกคน ให้พาดูแค่นี้แหละ นะเนี่ยแหละเสพคือเราแค่ เขาเรียกว่าอะไรสนใจแต่สิ่งที่ชอบเนาะทุกคนสนใจแต่สิ่งที่เราชอบนะชอบสิ่งไหนเราก็สนใจอันนั้นแหละ เนาะเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติที่เราไปให้ความสนใจกับสิ่งไหนสิ่งนั้นมันก็เข้ามาในประสบการณ์เราโอเค